สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับวิชาโครงงานเพื่อพัฒนาทักษะการเรียนรู้ รหัสวิชา ทร ศูนย์สองศูนย์ศูนย์หก จำนวน สาม หน่วยกิตระดับประถมกันนะคะ โดยนางสาวสุทธิสาเกาะลอย ตำแหน่งครูศูนย์การเรียนชุมชนตำบลแสนสุขค่ะ บทที่ ห้า การสะท้อนความคิดเห็นต่อโครงงานเพื่อพัฒนาทักษะการเรียนรู้ หนึ่ง แนวคิดเรื่องการสะท้อนความคิด การสะท้อนความคิดเป็นรูปแบบหนึ่งของการคิดแบบอภิปรัชญา เป็นการคิดเกี่ยวกับการคิดของตนเอง การสะท้อนความคิดจึงไม่ใช่เป็นการรายงานข้อมูลความเป็นจริงต่างๆ แต่เป็นการแสดงออกถึงความคาดหวัง การรับรู้และความรู้สึกเกี่ยวกับประสบการณ์ โดยผ่านกระบวนการพูดหรือเขียน โดยมีจุดประสงค์เพื่อวิเคราะห์ เปรียบเทียบ วางแผนหรือแก้ไขปัญหาสิ่งเหล่านี้เป็นการคิดระดับสูงกว่าการคิดทั่วไป สอง ความสำคัญของการสะท้อนความคิด การที่บุคคลมีโอกาสสะท้อนความคิดของตนเอง เป็นการเปิดโอกาสในการสังเกตและวิเคราะห์ความคิดของตน และพัฒนาความมีระเบียบและทักษะในการสร้างและจัดลำดับความคิด ได้สื่อสารความคิดของตนกับผู้อื่นถึงสิ่งที่ตนเข้าใจ และพัฒนาทักษะการวิเคราะห์และสังเคราะห์ของตนเองช่วยส่งเสริมให้เป็นนักคิดที่ดีขึ้นในการตั้งคำถามและให้เหตุผล ความสำคัญของการสะท้อนความคิดมีหลายประการดังนี้ หนึ่ง สร้างความท้าทายที่สร้างสรรค์ในการนำเสนอความคิดของตน สอง เปิดโอกาสในการจับประเด็นหรือหวนคิดถึงสิ่งที่คิดในรูปแบบที่ถาวรหรือปรับเสริมความคิดใหม่ สาม เป็นการพัฒนาความมีระเบียบและทักษะในการสร้างและจัดลำดับความคิด สี่เปิดโอกาสในการสังเกตและวิเคราะห์ความคิดของตนเอง ห้า เปิดโอกาสในการสื่อสารความคิดของตนเองกับผู้อื่น ถึงสิ่งที่ตนเองเข้าใจและพัฒนาทักษะการวิเคราะห์และสังเคราะห์ของตนเอง หก เป็นการเชื่อมโยงองค์ความรู้เก่ากับองค์ความรู้ใหม่ และเป็นการเติมเต็มระหว่างทฤษฎีกับการปฏิบัติ เจ็ด ช่วยส่งเสริมให้เป็นนักคิดที่ดีขึ้นในการตั้งคำถามและให้เหตุผล สรุปได้ว่าการสะท้อนความคิด เกิดขึ้นจากการที่ผู้เรียนได้รับหรือรวบรวมข้อมูลเบื้องต้น จากการเรียนรู้ทั้งในและนอกห้องเรียน และนำมาพิจารณาพิเคราะห์อย่างใคร่ครวญจนเกิดความเข้าใจในความคิดของตนอย่างถ่องแท้ ก่อนที่จะสื่อสารกับผู้อื่นด้วยการพูดหรือเขียน เป็นวิธีการสำคัญที่ช่วยให้ผู้เรียนได้คิดเกี่ยวกับพัฒนาการเรียนรู้ของตน และสามารถเชื่อมโยงเนื้อหาส่วนต่างๆเข้าด้วยกัน จนเกิดการเรียนรู้ด้วยตนเองได้ในที่สุด และช่วยให้ผู้สอนสามารถนำข้อมูลจากการสะท้อนความคิดของผู้เรียน ไปปรับปรุงการจัดประสบการณ์เรียนรู้ในวันต่อไปหรือในครั้งต่อไปด้วย เมื่อผู้เรียนได้รับทราบหลักการของการสะท้อนความคิดเห็นแล้ว เพื่อฝึกฝนให้ตนเองมีทักษะในการสะท้อนความคิดเห็นแล้ว จึงควรทดลองตั้งคำถามในใจ และตอบคำถามที่ตนเองได้ดำเนินโครงงานไปแล้ว โดยเริ่มต้นตามลำดับขั้นของการทำโครงงาน ซึ่งการทดลองฝึกสะท้อนความคิดเห็นต่อการทำโครงงาน จึงอาจเริ่มตั้งแต่ทำโครงงาน ไม่จำเป็นต้องรอให้การทำโครงงานเสร็จสิ้นแล้วก็ได้ อย่างไรก็ตาม เมื่อเสร็จสิ้นโครงการแล้ว ผู้เรียนควรสะท้อนความคิดอย่างจริงจัง และบันทึกผลการสะท้อนความคิดนั้นไว้เป็นหลักฐานด้วย สาม การประเมินโครงงานและการพัฒนาโครงงานจากข้อบกพร่องต่างๆ การประเมินโครงงาน การประเมินโครงงานเป็นกิจกรรมที่มีความสำคัญและมีความจำเป็นอย่างหนึ่ง ในการทำโครงงานของผู้เรียน เป็นการให้คะแนนโครงงานที่ผู้เรียนทำเพื่อประเมินว่าโครงงานที่ทำนั้นมีคุณภาพในด้านต่างๆ มากน้อยเพียงใด เพื่อปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้นในโอกาสต่อไป ในการประเมินโครงงานแต่ละโครงงานนั้น ผู้ประเมินต้องคิดพิจารณาและวิเคราะห์โครงงานอย่างละเอียด รอบคอบ ครอบคลุมทุกๆด้านก่อนให้คะแนน การประเมินโครงงานควรให้ความสำคัญ สาม ส่วนคือ ส่วนที่หนึ่ง ส่วนประกอบของรายงานโครงงานครบถ้วนได้แก่ ปกหน้า ชื่อโครงงาน ชื่อผู้ทำ ชื่ออาจารย์ที่ปรึกษา สถานศึกษา บทคัดย่อ กิตติกรรมประกาศ ที่มาและความสำคัญ วัตถุประสงค์ สมมติฐาน ตัวแปรของการศึกษาเอกสาร ความรู้หรือทฤษฎีที่เกี่ยวข้อง วัสดุและอุปกรณ์และวิธีดำเนินการ อธิบายโดยละเอียด ผลการศึกษาค้นคว้า สรุปผล อภิปรายผล ข้อเสนอแนะ และบรรณานุกรม ส่วนที่สอง ความคิดสร้างสรรค์ พิจารณาจากความแปลกใหม่ ความคิดริเริ่ม ประโยชน์ การนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน และความน่าสนใจ ส่วนที่สาม ความรู้และกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ใช้พิจารณาจากปัญหา ที่มา ความสำคัญ วัตถุประสงค์ สมมติฐาน สอดคล้องกับปัญหา ชัดเจน การตรวจสอบสมมติฐาน การแปลผล อภิปรายผล และเสนอแนะความสามารถในการสื่อความหมาย พิจารณาจากการจัดทำนิทรรศการโครงงาน และการนำเสนอโครงงาน การพัฒนาโครงงานจากข้อบกพร่องต่างๆ ในยุคของการปฏิรูปการเรียนรู้โดยครูได้มีการปรับเปลี่ยนกระบวนการสอน จากการสอนแบบบรรยาย มาเป็นการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เช่น การสอนด้วยวิธีโครงงานซึ่งเป็นไปตามพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ พศสองห้าสี่สอง หมวดที่สี่ มาตรา ยี่สิบสี่ ข้อห้า ส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้สอนจัดบรรยากาศ สภาพแวดล้อมสื่อการเรียนการสอนและอำนวยความสะดวกเพื่อให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ทั้งสามารถที่จะเรียนใช้การวิจัยเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการเรียนรู้ จากการตัดสินการประกวดโครงงานพบว่ามีปัญหาที่รอการแก้ไขในการทำโครงงานและการเขียนรายงานโครงงานโดยสรุปมีดังต่อไปนี้ หนึ่ง การเขียนบทคัดย่อ เขียนไม่ครอบคลุม นำเสนอควรประกอบด้วย วัตถุประสงค์ วิธีเก็บข้อมูลเครื่องมือที่ใช้ วิธีการวิเคราะห์ข้อมูลและสรุปผล มักพบว่านำความเป็นมาของการทำโครงงานเข้ามาเขียน และพบว่าเขียนไม่กระชับ ไม่ชัดเจน ข้อสอง ความสำคัญของโครงงานเขียนไม่ชัดเจน ควรเขียนความเป็นมาของโครงงานและโครงงานนี้มีความสำคัญอย่างไร ทำแล้วได้อะไร เป็นต้น ข้อที่สาม ชื่อเรื่อง เป็นแบบเรียกร้องความสนใจ แต่ผู้ศึกษาไม่เข้าใจปัญหาวัตถุประสงค์ของการศึกษาอย่างชัดเจน โปรดจำไว้ว่าปัญหาและวัตถุประสงค์ที่ศึกษาเป็นเรื่องเดียวกัน เพียงแต่ปัญหาเป็นประโยคคำถาม ส่วนวัตถุประสงค์เป็นประโยคบอกเล่า ข้อสี่ การเขียนวัตถุประสงค์ของโครงงานไม่ตรงกับชื่อเรื่อง และเขียนปะปนกับประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ข้อที่ห้า ขาดการศึกษาทฤษฎีหลักการ เนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับปัญหาที่สนใจจะศึกษา เป็นเหตุให้ตั้งสมมติฐานเองตามประสบการณ์และสามัญสำนึก ข้อที่หก โครงงานส่วนใหญ่เขียนเอกสารที่เกี่ยวข้องยาวมาก โดยรวบรวมเรื่องที่ไม่เกี่ยวข้องกับการทดลองในโครงงาน เหมือนจะเพิ่มความหนาของเล่ม ให้ดูเป็นโครงงานที่หนาด้วยรูปเล่มมากกว่า หนาด้วยสาระที่เกี่ยวข้อง ข้อที่เจ็ด ระบุตัวแปรต้นและตัวแปรตามผิด เขียนแบบสับสน ไม่กระชับกระทัดรัด เพราะไม่เข้าใจอย่างชัดเจนและอย่างแท้จริงเกี่ยวกับการระบุและควบคุมตัวแปร ข้อที่แปด การนำเสนอข้อมูลในรูปแบบต่างๆอย่างไม่ถูกต้อง เช่น รูปแบบการนำเสนอไม่เหมาะสม ไม่มีการกำหนดหน่วยของปริมาณ หรือขนาดของตัวแปร รวมทั้งใช้ภาษาที่ฟุ่มเฟือยไม่กระทัดรัด ข้อที่เก้า ไม่เขียนชื่อตาราง ชื่อกราฟ ชื่อของรูปภาพที่นำเสนอข้อมูลที่ได้จากการรวบรวม ข้อที่สิบ การตีความหมายใต้ตาราง ใต้กราฟที่นำเสนอข้อมูลที่ได้จากการรวบรวม เป็นการอภิปรายผลซึ่งไม่ถูกต้อง เพราะการอภิปรายผลควรนำเสนอหลังการสรุปผล การตีความหมายควรอยู่ในขอบเขตเฉพาะข้อมูลที่ปรากฏเท่านั้น ไม่ควรสรุปอ้างอิงจากประสบการณ์และความรู้ทางวิชาการ ข้อที่สิบเอ็ด เมื่อมีการสรุปผลแล้วยังขาดการอภิปรายผล เพราะผู้ทำโครงงานขาดการศึกษาเนื้อหาทางวิชาการที่เกี่ยวข้องกับปัญหาที่สนใจ ข้อที่สิบสอง การเขียนบรรณานุกรมหรือเอกสารอ้างอิงทำตามสามัญสำนึก ขาดการศึกษาวิธีการเขียนที่เป็นไปตามสากลนิยม ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเนื้อหาสาระ ทีนี้ครูก็จะให้ใบงานนะคะ ใบงานคำชี้แจง ให้ผู้เรียนตอบคำถามให้สมบูรณ์ ข้อที่หนึ่ง ให้ผู้เรียนบอกความหมายของการสะท้อนความคิดตามที่เข้าใจมาพอสังเขป ข้อที่สอง ให้ผู้เรียนบอกความสำคัญของการสะท้อนความคิดตามที่เข้าใจมาพอสังเขป ข้อที่สาม ให้ผู้เรียนบอกความสำคัญของการประเมินโครงงานมาพอสังเขป ข้อที่สี่ ให้ผู้เรียนบอกข้อบกพร่องต่างๆที่ได้จากการประเมินโครงงานของตนเอง ค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับวิชาโครงงานเพื่อพัฒนาทักษะการเรียนรู้ระดับประถม ครูก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าจะเป็นประโยชน์กับนักศึกษาไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ